Hello my friends, welcome to MadamLin lifestyle โคกหนองนามาดามหลินนะคะ และแล้วก็มาถึงวันนี้นะคะ บ้านทุ่งไชย ตำบลทุ่งไชย อำเภอ อุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษของเรา ได้ต้อนรับผู้ป่วยโควิดกลับบ้านนะคะ วันนี้ก็ได้ข่าวมานะคะ รถนะคะ เอ่อ รถพยาบาลเนาะ ที่ในแต่ละตำบลจะมีหนึ่งคันเนาะ ที่เราโทรหนึ่งหกหกเก้านี่ มารับผู้ป่วย อยู่หมู่แปดนะคะ หมู่เดียวกับที่มาดามหลินอยู่เลยค่ะ รับไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล เพราะว่าผู้ป่วยรายนี้อายุประมาณ สามสิบ ปี สามสิบ กว่าปีนี่แหละค่ะ เขาทำงานที่กรุงเทพ แล้วก็กลับมาเยี่ยม กลับมาเนาะ แต่แล้วแม่เขาอะอยู่ที่ปทุมธานี เขาก็มานัดเจอกันคือเอาครอบครัวที่อยู่ที่ทุ่งชัยเราลงไปเจอกันที่กรุงเทพ แล้วก็พากันไปเที่ยวประจวบนะคะ ไปเที่ยวทะเลกัน เสร็จปุ๊บ พอกลับมา อสม.เขารู้ข่าวนะคะ ว่ามาจากพื้นที่เสี่ยงเนาะ ทั้งปทุมธานีทั้งกรุงเทพ ก็เลยเอาไปตรวจก่อน ปรากฏพบเชื้อโควิดนะคะ ตรวจปุ๊บเจอทันทีเลยนะคะ แต่สมาชิกในครอบครัวนะคะ ต้องรอตรวจซ้ำนะคะ เพราะว่าเจออยู่คนเดียวก็จริง แต่พื้นที่เสี่ยงเนี่ยมีคุณแม่ด้วยนะคะ จากปทุมธานี ตอนนี้ก็ต้องให้กักตัวอยู่ใน ในบ้านนะคะ แล้วก็เช็ค เช็คไข้ เช็ค เช็ค เขาเรียกว่าเอาประหลอดวัดไข้เนาะ แล้วอสม.เขาก็จะมา มา มาดูอาการทุกวันนะคะ แล้วก็จะนัดไปเจาะเลือดอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็มาดามหลินก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลยนะ ทีนี้ยิ่งไม่อยากออกไปไหนเลย บ้านที่เขาติดเนี่ย อยู่ตรงข้ามบ้านมาดามหลินเลย เดี๋ยวจะหันให้ดู อันนี้คือบ้านมาดามหลินนะ แตนแตนแตน ฝั่งตรงข้ามนะคะ นะคะ หลังที่เห็นนะคะ นี่แหละค่ะ อยู่ตรงข้าม แต่ว่ามันจะมีรั้วเหล็กกั้นเนาะ คือถ้าจะไปบ้านนั้นนะต้องเดินอ้อมไปสี่แยกนะคะ ก็ถือว่ายังห่างเนาะ แล้วคนที่อยู่บ้านนั้นนะคะ ไม่เคยเดินผ่านบ้านมาดามหลินเนาะ ก็เลยอุ่นใจนิดหนึ่ง ว่าเราไม่ค่อยได้เห็นเขาเดินผ่านลัดบ้านเรานะคะ ไปซื้อของเนาะ แต่ว่าก็อยู่ในหมู่แปดเหมือนกันนะคะ ก็รู้สึกกังวลเล็กน้อยค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มาแจ้งข่าวสารให้รู้นะคะ ว่ามาดามหลินก็เริ่มมีความเสี่ยงใกล้เข้ามาอีกแล้วนะคะ ต้องระมัดระวังอย่างสูงเลยค่ะ ไม่ออกไปไหนค่ะ ถึงถ้าจะออกไปจริงๆให้น้อยครั้งที่สุดแล้วใส่แมสป้องกันตัวเองค่ะ กลับมาแล้วต้องรีบถอดแมสเสื้อผ้ารีบซักนะคะ สระผมนะคะ แล้ว อยู่ให้ห่างกับสมาชิกในบ้านนะคะ จัดการตัวเองเรียบร้อยข้าวของแล้วก็วางแล้วเอาสเปรย์แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อมาฉีดนะคะ นี่คือวิธีการที่ ผู้ที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงนะคะ จะต้องเฝ้าระวังตัวเองแล้วมีวินัยแล้วก็ต้องไม่ให้ตัวเองเป็นภาระนะคะ เป็นพาหะ ถ้าสมมุติเราได้รับเชื้อมาโดยที่เราไม่รู้ตัวเนาะ เพราะเราออกไปข้างนอกบ้านเรามีโอกาสเสี่ยงนะคะ งั้นฝากไว้นะคะเพื่อนๆ ระวังกันนะคะท่านผู้ชมด้วยนะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ไม่ใช่ว่ารังเกียจ แต่ว่าเราอะไม่ได้ฉีดวัคซีนค่ะ ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน แล้วก็ ไม่มีรายได้ ว่างงาน ถ้าเกิดเป็นอะไรมาเนี่ย ประกันสังคมตนเองเนี่ย สิทธิ์ในการเข้ารับการรักษาอยู่ที่กรุงเทพค่ะ ยังไม่ได้ย้ายโรงพยาบาลมาอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษ ก็เป็นอะไรที่ลำบากค่ะ ต้องเฝ้าระวังอย่างสุดฤทธิ์นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า บ๊ายบาย